อ่ะมาดูวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีที่หนึ่งนะครับพี่หมูจะทำการคูณแบบปกติเลยนะครับ ศูนย์จุดสาม คูณสองนะคูณอย่างรวดเร็วมันคือ ศูนย์จุดหก ใช่ไหมครับ อ่าบวกกับ ศูนย์จุดสาม คูณสี่ คือ หนึ่งจุดสอง เนาะอ่าไล่ไปเลยนะครับบวกกับ ศูนย์จุดสาม คูณหก ก็ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสาม คูณแปด ก็คือ สองจุดสี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย ศูนย์จุดสาม คูณสิบ ก็คือ สาม หรือ สามจุดศูนย์ นะอ่ะ สามจุดศูนย์ ก็ได้นะครับหรือ สาม เฉยๆก็ได้นะแล้วแต่น้องๆนะครับจากนั้นน้องๆก็ทำการบวกกันนะครับ สิ่งที่อยากให้สังเกตครับเวลาบวกกันเร็วๆนะให้น้องๆลองสังเกตจับคู่นะครับให้มันลงท้ายด้วยศูนย์นะพี่หมูเอา หนึ่งจุดสอง บวกกับ หนึ่งจุดแปด เห็นไหมครับว่ามันก็คือ สาม ใช่ไหมครับและเอา ศูนย์จุดหก บวกกับ สองจุดสี่ ก็คือ สาม เหมือนกันใช่ไหมสาม มี สอง คู่แล้วเป็น หก แล้วใช่ไหมครับบวกอีก สาม ก็เป็น เก้า นะครับอันนี้คือเราทำแบบธรรมดานะ เก้า หรือ เก้าจุดศูนย์ นะครับ อ่าน้องๆจะเขียนยังไงก็ได้อ่าอันนี้เราได้คำตอบแบบวิธีที่หนึ่งแล้วนะครับทำแบบตรงๆวิธีที่สองนะครับ เราจะใช้กฎที่เป็นสมบัติการแจกแจงการคูณนะครับสิ่งที่อยากให้น้องสังเกตนะครับในโจทย์มันคือ ศูนย์จุดสาม ที่เหมือนกันเห็นไหมครับ อ่า ศูนย์จุดสาม มันเหมือนกันเลยนะครับเราสามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ